ผม
คนกำลังสับสนว่าฉันต้องกักตัวหรือไม่กักตัวเอาเป็นโซนๆก่อนแล้วกันนะครับคุณหมอ
ครับ
สมุทรสาครที่บอกว่าเป็นพื้นที่ โซนแรกเลยโซนสีแดงผมขออนุญาตใช้สีแล้วกันเพื่อความเข้าใจง่ายๆโซนสีแดงเขาควรทำตัวยังไงครับ
คือภาพรวมของประเทศคือแรงงานต่างด้าวหรือแรงงานต่างชาติเนี่ยห้ามเคลื่อนไหวออกพื้นที่นะครับ
ครับ ครับ
ใครเคยอยู่ตรงไหนทำงานอะไรให้อยู่ในพื้นที่ต่อไปนะครับเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้ไปตรวจสอบแล้วก็ตรวจดูว่ามีการติดเชื้อหรือเปล่านะครับอันนี้สำหรับแรงงานต่างด้าวนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับคนไทยนะครับที่อยู่สมุทรสาครเนี่ยสามารถออกเข้าออกนอกพื้นที่ได้นะครับ
ครับ
เพียงแต่ขอให้ไป นะครับสมมติบ้านอยู่กรุงเทพไปทำงานโรงงานไหนขอให้ไปอย่างสม่ำเสมอยังไปได้อยู่นะครับ
ครับ
และก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยเป็นระยะห่างเท่าที่เป็นไปได้นะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ถ้าเป็นอีกการหนึ่งที่จะช่วยได้ดีก็คือท่านจดไทม์ไลน์ของท่านด้วยว่าแต่ละวันท่านเป็นไปที่ไหนอย่างไรพบใคร มีอาการผิดหรือมีเหตุการณ์อะไรที่จะต้องขอความร่วมมือจะได้รับข้อมูลข่าวสารนั้นนะครับผม
ครับนั่นหมายความว่าชาวสมุทรสาครสามารถเดินทางไปต่างจังหวัดได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับแต่ขอให้ไปเฉพาะกิจกรรมที่จำเป็นเท่านั้นนะครับจะไปเที่ยวไปเตะอะไรถ้างดได้ก็งดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เวลาถ้าไปที่ไหนก็ใส่หน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ
ครับ ครับครับสัญญาณไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับท่านครับยังอยู่นะครับท่านครับ
ครับผมยังอยู่ครับผม
แล้วคนคนทั่วไปจะไปเยี่ยมญาติที่สมุทรสาครสามารถทำได้ไหมครับ
เอ่อถ้า เป็นกิจกรรมที่จำเป็นก็ไปได้นะครับแต่ถ้าไม่จำเป็นก็ขอให้หลีกเลี่ยงก่อนนะครับขอให้เป็นกิจกรรมที่จำเป็นนะครับก็อยากให้กิจกรรมอย่างเช่นเอ่อโรงงโรงงานที่จะต้องผลิตสินค้าที่สำคัญเนี่ยดำเนินการต่อไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกิจกรรมไม่จำเป็นนะครับขอให้หลีกเลี่ยงไปก่อนรวมทั้งสถานบันเทิงในจังหวัดสมุทรปราการท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้สั่งปิดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอให้เป็นทำเป็นเฉพาะกิจกรรมที่จำเป็นเท่านั้นเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่จำเป็นขอให้งดเลยครับผมครับ
ครับ สมุทรสาครไปต่างจังหวัดต้องกักตัวไหมครับ
เอาไม่ต้องครับถ้าเป็นคนไทยไม่ต้องกักตัวนะครับถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ยห้ามห้ามเข้าออกครับผมไม่ต้องกักตัวครับเพียงแต่ให้ท่านสังเกตอาการถ้ามีอาการไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกให้แจ้งให้ไปที่โรงพยาบาลและแจ้งคุณหมอทันทีว่าอยู่สมุทรสาครนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดท่านมีประวัติไปสถานที่เสี่ยงสูงครับอย่างเช่นตลาดที่เราเคยประกาศไปนะครับตลาดกลางกุ้งนะครับหรืออื่นๆนะครับสี่แห่งให้ไปพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทันทีนะครับไม่ต้องรอมีอาการเพื่อประเมินความเสี่ยงแล้วก็อาจจะต้องตรวจทางโรคครับผม
ใช่ครับ ครับอีกโซนหนึ่งครับกรุงเทพราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามเดินทางต่างจังหวัดต้องกักตัวไหมครับ
อันนี้จะคล้ายๆสมุทรสาครทันทีครับผมก็ยังเดินทางได้นะครับ
เดินทางได้
กิจกรรม
ครับ
กิจกรรมที่ไม่จำเป็นนะครับที่ต้องไปอยู่ในที่แออัดเยอะๆนะครับอากาศถ่ายเทไม่สะดวก
ครับ
มีการตะโกนเสียงดังอันนี้ให้งดเลยนะครับผมครับ
อืมทีนี้โซนทั่วไปคือโซนที่เป็นจังหวัดที่ติดบ้างหนึ่งคนสองคนสามคน
อ๋ออันนั้นไม่มีปัญหาครับจริงๆแต่ละจังหวัดเท่าที่ผมดูติดเชื้อกันไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเชื่อมโยงกับที่ตลาด
ครับ
กลางกุ้งนะครับ
ครับ
จังหวัดเหล่านี้เนี่ยให้ดำเนินชีวิตได้ตามปกติเช่นเดียวกันไปไหนมาไหนได้นะครับแต่อย่างที่ผมนำเรียนนะครับกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูง
เพียงแต่ใส่แมส ครับ
เช่นต้องอยู่ในที่แออัดมืดมืดอับอับทึบทึบนะครับดื่มเครื่องดื่มมึนเมาและมีการใช้แก้วแก้วเดียวกันอันนี้ขอให้หลีกเลี่ยงเลยนะครับนะให้หลีกเลี่ยงนะครับผม
ครับครับครับแต่ที่นี้ต้องถามต้องถามพื้นที่ปลายทางด้วยไหมครับเพราะว่าบางบางบางพื้นที่ปลายทางบอกว่าถ้าคุณมาจากโซนนี้นี่ขอกักตัวเราต้องถามพื้นที่ปลายทางด้วยไหมฮะ
ไม่ต้องกักครับไม่ต้องกักคนไทยไม่ต้องกักนะครับไม่ต้องกักยกเว้นว่าท่านมีประวัติไปสัมผัสผู้ติดเชื้ออย่างนี้ต้องกักครับแต่ถ้าไม่ได้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อนะครับอันนี้ไม่ต้องกักครับผม
โอเคคนไทยต้องกักชัดเจนนะครับขอบคุณท่านมากนะครับ
และคนต่างด้าวห้ามเคลื่อนย้ายออกพื้นที่จะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบครับผม
ท่านครับผมสงสัยอยู่ข้อหนึ่งถ้าคนแต่งด้าวแต่งงานกับคนไทยแล้วจะเดินทางไป